ก็วันนี้มาเจอกันอีกวิวนะคะ ก็วันนี้จุไรก็ อยากจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับว่าเอ่อการที่เราแบบอืมเขาเรียกว่าอะไร ใช้ใช้กฎแรงดึงดูดอะค่ะว่า แม้กระทั่งคนที่แบบเขาเป็นระดับนะคะ อย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ อย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ย คือแบบหลายๆท่านเนี่ย หรือว่าพวกเศรษฐีที่แบบเป็นชาวตะวันตกอ่ะ ที่สมัยน่าจะเป็นร้อยปีมาแล้วทุกคนนะคะ เขาต้องเขาต้องแบบเอ่อเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การทำสมาธินะคะ เพื่อพัฒนาจิตเนอะแม้กระทั่งท่านที่แบบประดิษฐ์หลอดไฟพี่น้องตระกูลไรท์นะคะ แล้วก็แบบ แม้กระทั่งแบบ พวกนักธุรกิจดังๆนะคะ เหมือนของเราโออิชิอะค่ะของแบบท่านนะท่านก็ต้องแบบมีการฝึกมีการฝึกเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูด เพราะว่ากฎกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นพลังงานเป็นธรรมชาตินะคะคือแบบบางคนอาจจะคิดไปว่าเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าหรืออะไรเงี้ยก็คือมันเป็นแบบ มันเป็นแบบพลังงานนะคะเพราะว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดออกมามันจะเป็นพลังงานนะคะ อย่างที่แบบสตีฟจ็อบส์เขาก็แบบไปเรียนทางเรียนทางด้านตะวันออกก็คือเรียนกับ เขาเรียกว่าเป็นพระฤาษีหรือว่าเป็นพระอาจารย์ที่สมัยก่อนนะคะ จะสอนวิธีการนั่งสมาธิ เพราะว่าการนั่งสมาธิอ่ะถ้าเรานั่งอย่างตั้งใจและนั่งดีๆอ่ะก็คือจิตเนี่ยมันมันสามารถจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรานะคะ เพราะว่าจุไลเนี่ยชอบสมัยตอนเราอยู่เมืองไทยเนอะเราก็ชอบไปวัดนะคะ วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดหลวงพ่อจรัญหลายๆที่อะค่ะที่แบบเออ สมัยก่อนเราไม่รู้เนอะก็คือแบบไปที่ไหนแล้วได้พัฒนาจิตได้นั่งสมาธิดีๆเคร่งอะไรเงี้ยเราก็ไป แต่จริงๆแล้วนะวันนี้เราแบบทำอยู่กับบ้านก็ได้ค่ะ แค่เราแบบ ฝึกไม่ให้แบบจิตไปตัดสิน สิ่งที่ไม่ดีให้นึกถึงสิ่งดีๆ แล้วเวลาเราทำสมาธินะคะ เราก็เหมือนทำงานประจำวันก็ได้แล้วเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไร concentrate สิ่งนั้นเนอะทำงานด้านนั้นคุณก็แบบเออโฟกัสสิ่งนั้นคือแบบสิ่งสำคัญที่สุดก็ไม่ไปตัดสินคนอื่นในอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะเขาก็คือเขาอยากเรียนรู้เขาก็เลยไปถามอาจารย์เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกคุณอ่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยที่เขาทำ iPhone น่ะเมื่อก่อนเขาเขาก็คือแบบเขาก็ต้องใช้วิศวะหรือว่าใช้อะไรที่แบบมันพัฒนามาเพื่อแบบให้โครงการเขาประสบสำเร็จ Apple จนดังมาถึงวันนี้เนอะทั้งที่ไม่มีใครคิดเนี่ยแต่ว่าเขา คือแบบเขาแบบมัวแต่ทำงานหาเงินพอกลับมาอีกที่หนึ่งเขาก็เหมือนกับว่าเอออายุเขาตายไปช่วงอายุหกสิบเนี่ยก็คือแบบเขาไม่ได้ดูแลสุขภาพฉะนั้นแบบสุขภาพมันจอยกันหมดเลยนะคะทั้งเงินทั้งสุขภาพแล้วก็ทั้งเวลาเนี่ยก็คือ ก็คือแบบทุกท่านนะคะที่แบบเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็คือมาใช้ในสิ่งนี้นะคะใช้แบบกฎแรงดึงดูดนะคะในการในการทำงาน แล้วจุไรก็มีเรื่องเล่าอะค่ะก็ไปอ่านเข้าไปอ่านนะคะก็เจอเรื่องของมิสซิสบีนะคะ มิสซิสบีเนี่ยเขาก็เป็นคนรัสรัสเซียค่ะคนรัสเซียเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเขาก็อพยพมาอยู่ที่อเมริกานะคะเมื่อน่าจะเมื่อร้อยน่าจะอายุเขาตอนนี้เขาร้อยหนึ่งแล้วค่ะก็คือแบบเวลาผ่านมานะคะเกือบร้อยปีก็คือเขาก็พยายามเอาญาติที่รัสเซียมานะคะมาอยู่ที่แบบอเมริกามาครั้งแรกเขาก็แบบพูดไม่เป็นนะคะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเขาก็ฝึกเขาก็เรียนแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเริ่มแบบเริ่มทำงานค่อยๆไปหาของเก่าหรืออะไรเงี้ยเอามาขายนะคะเพื่อให้ได้เงินไปไปตามที่แบบอย่างเมืองนอกมันจะมีเขาเรียกว่าขาย ตาม garage sale อะค่ะก็คือแบบสิ่งไหนที่เขาไม่ใช้หรือย้ายบ้านเขาก็จะมาเปิดที่หน้าโรงรถเขาเรียกว่าเป็น garage ก็คือโรงรถอะค่ะ garage sale เขาก็ซื้อมาแล้วเขาเอามาขายพอมีกำไรก้อนหนึ่งอะค่ะน่าจะสองพันเหรียญเขาก็ไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรเป็นพวก เครื่องนอนนะคะเป็นผ้าห่มเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเอามาขายเป็นพรมอะค่ะเป็นพรมเช็ดเท้าพรมปูพื้นที่เมืองนอกก็ต้องใช้พรมเพราะอากาศมันเย็นเนาะ เนี่ยเขาก็ไปเขาก็ไปซื้อไปเหมามาแล้วเขาก็ขายขายดีมากเลยค่ะพอขายมาได้สักพักหนึ่งก็มีคนไปแจ้งเขาอะว่าเออเนี่ยเอามาขายแต่ราคาราคานี้ได้ไงเขาต้องไปขึ้นศาลเงินก็ไม่มีเนาะแล้วเขาก็ไปขึ้นศาลแล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยแบบเขาก็บอกว่าอ้าวจะให้เขาทำมาให้เขาขายเท่าไหร่ จะให้เขาบอกมาเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ชนะชนะแล้วแบบอ่า ท่านที่ตัดสินนะคะผู้พิพากษาก็ซื้อพรมของเขาไปใช้เนี่ยก็ทำให้แบบเขามีกิจการที่รุ่งเรืองสามารถเปิดสาขาได้แบบทั่วประเทศอเมริกาเลยนะคะว่าครอบครัวเขาก็แบบมีความสุขตัวเขาก็ร่ำรวยเนี่ยค่ะมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก อ่าความมีวินัยและก็การลงมือทำนะคะคนที่จะประสบความสำเร็จเขาต้องคิดการไกลถูกไหมคะแล้วเขาก็ต้องปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำนะคะแล้วก็มีการจินตนาการแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จถูกไหมคะถ้าเกิดเรามัวแต่คิดว่าโทษตัวเองฉันทำไม่ได้ก็คือแบบตัวเราคือพระเจ้าถูกไหมคะกฎของแรงดึงดูดเราคือผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าเราแบบชนะใจตัวเองเนี่ยฉันทำได้หมดเลยฉันอย่าไปคิดว่าทำไม่ได้ให้คิดในสิ่งที่เป็นบวกอ่ะเอ้ยฉันทำได้ฉันทำอะไรก็ทำได้ก็ถึงบอกว่าเราคือพระเจ้าถูกไหมคะไม่ว่าซักเกอร์เบิร์กท่านจะไปเรียนนะคะเอาย้อนกลับมามิสบีเนี่ยเขาก็อายุครบร้อยปีนะคะตอนปัจจุบันแล้วเขาก็คือขายกิจการไปได้เป็นเป็นน่าจะเป็นพันล้านเหรียญดอลลาร์ สหรัฐเนาะก็ทำให้เขาร่ำรวยแล้วเขาก็แบบอยู่เอาเงินมาอยู่กับลูกหลานจนแบบอายุเป็นร้อยปีก็ถึงเสียชีวิตเนี่ยก็คือเหมือนกับถ้าเราแบบเอ่อ เกษียณหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบเอ่ออะไรที่มันทำได้ไม่หนักเกินไปหรือว่าจะเป็นการเก็บเหรียญเนี่ยอย่างจุไลก็คือแบบเก็บเหรียญไว้นะคะเหรียญ ตอนนี้แบบจุไลก็แบบเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทอินดีมก็มีการผลิตเหรียญเองมีเหมืองแร่เองก็เป็นเหรียญบิตเขาเรียกว่าไม่ใช่บิตคอยบิตครับพูดผิดมันเป็นเหรียญโทเค็นเป็นตระกูลของเราทำเองอะค่ะแล้วก็อีกหน่อยราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็คือแบบเข้าตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเราก็เอาไปขายได้กำไร จากวันนี้ราคา สามสิบสตางค์อีกห้าปีถ้าเกิดมันขึ้นเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยหมื่นเหรียญเราก็ได้เป็นหนึ่งล้านถูกไหมคะมีเงินง่ายๆหนึ่งล้านโดยแบบไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะเอาเงินเย็นมาใช้ไม่ต้องเอาเงินหลักล้านมาลงทุนเหมือนที่แบบจุไรลงทุนทำอสังหาริมทรัพย์เงี้ยก็ย้อนกลับไปที่แบบมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาก็แบบเออเขาก็อยากประสบความสำเร็จเนอะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ คือเขาอยากประสบความสำเร็จเขาก็เลยไปหาสตีฟจ็อบส์นะบอกว่าไปหาอาจารย์เขาเนี่ยเขาเป็นอาจารย์กันเพราะคนคนทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะแบบมี connection รู้จักกันเนอะ เนี่ยพอเขาไปหาแล้วเขาก็ แล้วเขาก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้แบบอะไรธุรกิจที่เขาทำหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยสำเร็จนะถูกไหมคะเขาก็เลยไปถามแล้วสตีฟจ็อบส์ก็บอกว่าก็ส่งไปหาอาจารย์เป็นสายตะวันออกค่ะไปเรียนไปเรียนแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จถูกไหมคะไม่ว่าแบบ ใครก็แล้วแต่นะคะที่แบบอ่าส่วนมากอะค่ะ ที่ไปเรียนแล้วส่วนมากจะประสบความสำเร็จแต่คนที่เรียนกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันก็มีไม่เยอะอะค่ะมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่แบบคน คนที่แบบเศรษฐีทั้งหลายหรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะเขาก็เรียนกันมาทั้งนั้นเลย ก็ก็เลยอยากจะบอกว่าคือแบบสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องนั่งสมาธินะคะอย่างจุไลก็แบบฝึกนั่งหนึ่งคือแบบต้องทำทุกวันนะครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราต้องทำเพราะเพราะว่าเราต้องแบบฝึกจิตให้เรานิ่งอะค่ะเพื่อนิ่งเนี่ยเมื่อเราแบบ จินตนาการต้องการอะไรที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเวลาเราคิดอะไร ทำอะไรมันจะเป็นสิ่งนั้นเสมออยากจะบอกตลอดเลย ก็คือเหมือนแบบ จุไลก็มีหลานเนอะจะสอบกายภาพคือสอบได้อะไรเงี้ยคือแบบ อ่าเหมือนแบบได้ทุนเงี้ยแต่เขาก็ต้อง สอบสัมภาษณ์เนอะอย่างจุไลก็ต้องสอนเขาว่าให้เขาแบบ เขาแหละเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราได้ไปแล้วเพราะเราคือพระเจ้าถูกไหมคะเมื่อเราแบบเชื่อมั่นไปตัวเองแล้วเนี่ยว่าเราได้เนี่ยแล้วเราก็นึกถึงเวลาไปสอบคือเราได้ไปแล้วฝันถึงจินตนาการว่าเราเข้าไปเรียนแล้วที่มหาลัยเนี่ย ก็คือต้องทำแบบนั้นทำแบบนั้นเรื่อยๆอย่าไปคิดสิ่งที่มันเป็นลบเนี่ยแค่นี้เองมันก็แบบ ประสบความสำเร็จแล้วถูกไหมคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างกฎแรงดึงดูดก็คือความคิด จินตนาการของเราแล้วการที่มีใจที่แบบบริสุทธิ์ก็คือต้องฝึกนั่งสมาธิเพื่อให้จิตนิ่ง จิตนิ่งคือพอเราจิตนิ่งก็เหมือนแบบพระเราก็คือแบบ ให้ความรักเขาออกไปค่ะให้ความรักเพื่อนให้ความรักสัตว์ยิ้มแย้มออกไปช่วยเหลือผู้คนคือการให้เนี่ยเหมือนมันก็เหมือนหลักพุทธศาสนาเลยค่ะคือเราต้องแบบให้ออกไป อ่าคือแบบไม่คิดอะไรแล้วเหมือนที่จุไรบอกเหมือนแบบพระอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จคือแบบอยู่ไกลๆคนก็ไปถูกถูกว่าเพราะใจท่านบริสุทธิ์ท่านนึกอะไรก็มีคนมาเยี่ยมมาหาถูกเนี่ยเนาะเนี่ยก็เหมือนจุไรแบบเออเรา ลืมนู่นลืมนี่เราวางไว้ก็ไม่มีคนเอาเพราะเราคิดว่าเนี่ยมันเป็นของเรามันอยู่กับเราเพราะเราคิดว่าเออขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณทุกสิ่งในโลกนี้เลยเนาะเพราะว่า ทุกสิ่งเป็นพลังงานเมื่อเกิดขึ้นก็ดับไปฉะนั้นเราก็คือแบบ เหมือนกับเราทำความดีเนาะทำความดี คิดในสิ่งที่ดีๆคิดในสิ่งที่ดีๆแล้วไม่พอยังแบบต้องรักและให้อภัยคนอื่นนะคะที่สำคัญ อันนี้ให้ดูวิวหลังบ้าน แดดมันส่องอาจจะไม่ค่อยเห็นวิวหลังบ้านเนอะก็คือ ก็คือแบบเออมีความรักมาความเมตตาต่อกันอะคือแบบจุไรช่วยเหลือใครก็ช่วยนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแบบเราแฮปปี้มีความสุขเราไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องวิตกกังวลกับเรื่องทำงานเรื่องอะไรเงี้ยก็คือต้องปล่อยวางให้ได้มากที่สุดเนาะมาปล่อยวางได้มากที่สุดเนี่ย เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายเนาะไม่ได้ ไม่ได้กระโดดเชือกเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ได้แบบเอาอุปกรณ์ตัวเองมา โอเคนี่วันนี้ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูท้องฟ้าแป๊บหนึ่ง กลับด้านก่อน โอเคมาเจอกัน กลับด้านให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมาก นี่ แต่พระอาทิตย์ส่องพอดี นี่ค่ะประมาณนี้ จะเป็นเมฆสวยงามมากเลย โอเค วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย